พัสดุมาแล้วจ้า พันธุ์มะขามเทศเพชรโนนไทย หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น เจ็ด แปด เก้าต้นครับ รากเดินแล้วนะครับ สั่งรอบที่ 2 ครับผม ของถึงแล้วครับ เรียบร้อยครับผม